เพราะฉะนั้นเมื่อดิฉันกลับมาบ้านในพรรษานั้นน่ะทั้งๆที่ยังทำงานอยู่ ดิฉันก็ต่อการปฏิบัติที่ไปที่เขาสวนหลวงสิบวันโดยรับอุโบสถคือรับศีลแปดพอกลับมาบ้านดิฉันก็ยังคงรับศีลแปด ถึงเวลาก็ไปสอนมหาวิทยาลัย บรรยายเสร็จเข้าห้องเลคเชอร์พอบรรยายเสร็จเวลาบรรยายก็ยังบรรยายได้เหมือนเดิมคือยังสอนได้เหมือนเดิม เด็กยังชอบยังสนุกยังสนใจได้วิชาความรู้ก็ไม่ได้ขาดอะไรไปเลยแต่พอสอนเสร็จเท่านั้นน่ะมันรู้สึกขึ้นเอง ถ้าจะเปรียบก็เหมือนกับว่าไอ้จิตเนี่ยมันเข้าลิ้นชักของมันเอง มันเข้าลิ้นชักคือเข้าความเงียบมันหยุดมันไม่อยากพูดไม่อยากคุยอะไรที่นอกไปจากสิ่งที่จำเป็นจะต้องพูด คือสิ่งที่เราต้องสอน ลูกศิษย์ในห้องเรียนเราก็พูดหรือเมื่อหรือเมื่อเวลาต้องเข้าประชุมที่จะต้องพูดจาเรื่องอื่นเราก็พูดแต่เมื่อเสร็จจากสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำมันเข้าลิ้นชัก มันเฉยมันนิ่งมันไม่อยากพูดซึ่งแต่ก่อนก็เป็นคนช่างพูดพอสมควรเหมือนกันพอพูดก็จะมีเหตุมีผลวิเคราะห์วิจารณ์ ใครๆก็เห็นว่าพูดจาเข้าทีก็ยิ่งเพลิดเพลินใหญ่ เพลิดเพลินว่าเออพูดจาเข้าทีคนเขาชอบฟังหารู้ไม่ว่ายิ่งพูดมากยิ่งโง่มาก มันรู้เอาทีหลัง แล้วในขณะนั้นเนี่ยความเมตตา ความเมตตาเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจความกรุณามันเกิดขึ้นในใจจำได้ว่าที่ทำงานเนี่ยอยู่ตึกชั้นห้า ก็สูงล่ะพอมองลงมาข้างล่าง พวกนี้พวกนักศึกษาเดินไปเดินมาก็เป็นพันๆนั่นน่ะ สับสนอลหม่านในมหาวิทยาลัย ในใจมันเกิดความสงสาร สงสารขึ้นมาในใจแล้วก็ถามตัวเองว่าพวกนี้เขารู้ไหมนะว่าเขาไปไหน ถ้าไปถามเขาเขาก็ต้องบอกว่า ก็จะไปเปลี่ยนชั้นเรียนไปตึกนั้นไปห้องนั้นต่างก็วิ่งชุลมุนเพื่อไปเปลี่ยนชั้นเรียนแล้วก็ไปแย่งที่นั่งให้ได้นั่งข้างหน้าเขาก็จะตอบเขารู้เพียงแค่นั้น แต่ในใจของเราตอนนั้นเรารู้มันไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่ไปเพียงแค่ชั้นเรียน ไอ้นั่นนะเป็นสิ่งที่ทำอยู่เฉพาะหน้าแต่สิ่งที่เราจะรู้ว่าไปไหนเนี่ยคือต้องรู้ยิ่งกว่านั้นว่าไอ้ชีวิตของเราเนี่ยที่เรากำลังทำอยู่ขณะนี้เวลานี้เพื่ออะไร จะไปไหนจะเอาประโยชน์อะไรที่จะเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตเนี่ยมันมีความรู้สึกขึ้นมาในขณะที่ปฏิบัติแล้วก็ต้องบอกว่าจิตเนี่ยอยู่ในจิตได้ตลอดพรรษานั้น พอกลับถึงที่บ้านแต่ดิฉันก็วางงานที่เป็นงานเกี่ยวกับเรื่องของข้างนอกคืองานสาธารณะงานสังคมงานสมาคมอะไรดิฉันลดลงแต่ว่างานในหน้าที่ที่ต้องไปทำ ที่เป็นอาจารย์ก็ยังทำเต็มที่แต่งานข้างนอกลดลงเพื่อให้เวลาแก่ตัวเองมากขึ้นเพราะงั้นพอกลับถึงบ้าน ล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็จะเดินบ้างนั่งบ้าง เรียกว่าเป็นการปฏิบัติภาวนาตลอดเวลาแล้วก็จะตื่นขึ้นบางทีก็ตีสาม บางทีก็สามครึ่งบางทีก็ตีสองแล้วก็ลุกขึ้นก็นั่งสมาธิอยู่ในบ้านเดินในบ้านเผอิญมันมีสนามมีที่จะเดินจะอะไรก็ทำของตัวเองแล้วจิตนั้นมันรู้สึกว่าจิตอยู่ในจิต เนี่ยที่ท่านอธิบายว่าจิตอยู่ในจิตเป็นยังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง ซึ่งถ้าดิฉันจะอธิบายสักเท่าใดก็ไม่ทราบว่าจะเข้าใจหรือเปล่า จนกว่าจะปฏิบัติเองแล้วจะรู้เองว่าอ๋อจิตอยู่ในจิตมันอย่างนี้เองคือมันไม่วุ่นวายมันไม่ไปเกี่ยวข้องกับอะไร เพราะฉะนั้นยิ่งแน่ใจ แน่ใจว่านี่คือหนทาง ที่เราควรจะต้องใช้เป็นแนวทางของชีวิตต่อไปเราเองก็ได้ทำงานมามากพอสมควรแล้วทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่น แล้วก็ไม่เห็นว่าเราจะเป็นหนี้อะไร นี่บอกตัวเองอาจจะว่าตอนนั้นยังเต็มไปด้วยความทะนง ทะนงอยู่มากว่าเราไม่ได้เป็นหนี้สังคม อะไรที่เกี่ยวกับสังคมในฐานะสมาชิกสังคมคนหนึ่งเราก็ทำแล้วอย่างเต็มที่ต่อไปนี้เป็นหน้าที่ที่เราจะต้องทำเพื่อตัวเอง เพราะฉะนั้นก็ตัดสินใจว่าเราควรจะต้องสละเวลาทั้งหมดที่ยังเหลืออยู่ เพื่อการปฏิบัติทางจิตของเราให้ยิ่งขึ้น ก็มีคนมาพูดหลายคนพอรู้ว่าจะออกแม้นี่เห็นแก่ตัวเอาตัวรอด ทิ้งเพื่อนทิ้งฝูงทิ้งสังคมไม่ช่วยเหลือก็ทำให้เราโยกคลอนไปเหมือนกัน เพราะในคำพูดนั้นก็เหมือนกับยกยอว่าเราเก่งเรายังมีประโยชน์กับสังคมแล้วทำไมถึงจะหนีจะไปก็ทำให้โยกคลอนถอยหน้าถอยหลังอยู่ สักหน่อยแต่ไม่นานเพราะว่าใจทางนี้มันมั่นคงกว่า ก็เลยตัดสินใจออกมา พอออกมาก็ต้องการทำอย่างของตัวเองอย่างเต็มที่อย่างที่เล่าให้ฟังแล้ว แต่เหตุปัจจัยที่สวนโมกเป็นวัดเปิด แล้วก็ในขณะที่ ท่านอาจารย์ส่งคนมาหามาพูดกันคุยกันก็เห็นว่า เขาก็ได้ประโยชน์คือได้ความชื่นบานกลับไปเขาก็สามารถที่จะขัดเกลาไอ้ความวุ่นวายความสับสนในใจของเขาลงได้ในระดับหนึ่งไอ้ความความปิติยินดีในใจของเราก็เกิดขึ้น ความรู้สึกที่เห็นใจคนอื่นหรือพูดง่ายๆเพื่อนมนุษย์มันก็มีมากขึ้น แล้วก็ถูก ท่านอาจารย์ ผลักออกไปทีละน้อยท่านไม่ได้เอามือมาผลักหรอกแต่ว่าด้วยวิธีการของท่านท่านก็ผลักเราออกมาผลักเราออกมาจนกระทั่งเราเป็นอย่างเนี้ย คือก็ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คนในเรื่องของการอบรมอะไรต่ออะไรไปบ้าง แล้วก็ถ้าจะถามว่า รำคาญไหมที่ต้องทำอย่างนี้มีคนเคยถามนะฮะ เมื่อใหม่ๆรำคาญ ปีแรกๆนี่แม้นึกบางทีนึกโกรธท่านอาจารย์ด้วยซ้ำ แม้เราตั้งใจจะมาปฏิบัติก็มาบังคับให้เราทำงานโน่นงานนี่ขัดใจหงุดหงิด ไม่ชอบ แล้วก็พอเปิดประตูบ้านออกมารอบที่พักนั้นมันก็ มีมีความสงบสบายพอสมควร แต่พอเปิดประตูออกมาแม้วันนี้เย็นสบายมาแล้ว มีคนมาแล้ว คนเดียวบ้างสองคนบ้างเป็นกลุ่มบ้าง แม่รู้สึกอึดอัดไม่สบายไม่ชอบใจก็ฝืนใจพูดกับเขาแต่ในใจเนี่ยมันไม่สบาย ทำไมถึงไม่สบายเพราะมันมีความเห็นแก่ตัว เราจะปฏิบัติของเราเราต้องการสงบของเราและต้องให้เราไปทำโน่นทำนี่ แต่ก็เมื่อทำไปทำไปความปิติ ที่เห็นผู้คนบางคนเขามีความสุขสบายจากการที่เขาได้มาสนทนามารับฟังหรือจากการอบรมได้รับผลไปมันก็เป็นกำลังอีกส่วนหนึ่ง ที่ทำให้ ความรู้สึกที่อยากจะช่วยเหลือคนอื่น มันก็เกิดมีขึ้น แล้วก็เราเองก็มีความแจ่มแจ้งมีความเข้าใจในธรรมะมากขึ้นแล้วก็แบ่งเวลาที่จะเป็นของเราที่จะปฏิบัติเท่าที่เราจะทำได้ แต่สิ่งที่ท่านอาจารย์สอนซึ่งจะได้ฟังเมื่อเราพูดในปฏิจจสมุปบาทก็คือการที่พยายาม จะรู้ให้เท่าทันผัสสะคือเพิ่มพูนสติให้เท่าทันผัสสะถ้าเราสามารถเท่าทันผัสสะได้ทุกขณะ ก็เหมือนกับเราปฏิบัตินั่งสมาธิเหมือนกันและพอถึงเวลาเรานั่งสมาธิจิตนี้จะสงบรวมเร็วยิ่งขึ้นก็ใช้วิธีนี้ปฏิบัติมาเรื่อย เพราะฉะนั้นต่อมาเดี๋ยวนี้นะฮะก็บอกว่าไม่รำคาญ ไม่รำคาญไม่รู้สึกเบื่อหน่ายเพียงแต่ต้องระมัดระวัง ต้องระมัดระวังอะไรระมัดระวังความเป็นตัวตน ความเป็นอัตตามันจะเกิดขึ้นมาอีกอีโก้มันจะเกิดขึ้นมาอีกนี่ต้องระมัดระวังการที่ออกมาพูดออกมาสอนเนี่ย ถ้าผู้ใดไม่ระมัดระวังจิตจะหลงหลงตัวเอง ว่าเรานี่เก่งเรานี่ดีคนเขานับถือคนเขาชอบคนเขาศรัทธานี่หลุดจากไอ้ตัวตนทางโลกมามีตัวตนทางธรรมเห็นไหมคะเรื่องของอวิชชานี่มันละเอียดมากเลยหลุดจากตัวตนนั้นมามีอีกตัวตนหนึ่งและตัวตนอันนี้ถ้ามีแล้ว เรียกว่าทำลายยาก ยากซะยิ่งกว่าไอ้ตัวตนทางโลกตัวตนทางโลกเนี่ยมันหยาบ มันมองเห็นง่าย เพราะกิเลสมันก็ชัดแต่ไอ้ตัวตนทางธรรมเนี่ยทำลายยากมากเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง เพราะนึกว่าดีแล้วรู้แล้วได้แล้ว นี่ต้องระมัดระวังมาก เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดว่า ไม่ไม่รำคาญไม่เหลือไม่เหลือบากกว่าแรงแต่ก็ต้องทำเท่าที่ไม่เป็นสุดโต่งให้มันอยู่ในความพอดีแก่เหตุปัจจัยแก่ตัวของเรา ฉะนั้นที่ทำก็ไม่ได้หวังอะไร คุณสันสนีที่อุตส่าห์ เหน็ดเหนื่อยสร้างสถานนี้สร้างสถานที่นี้ขึ้นมา รวมทั้งทุ่มเททุกอย่าง ต้องเรียกว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียว จัดสถานที่ต่างๆเพื่อให้ความสบายความสะดวกแก่ผู้มาปฏิบัติ อย่างดิฉันเนี่ยยังสบายกว่าคุณสันสนีเยอะ มาแต่ตัว มาถึงก็มาพูดพูดพูด เสร็จแล้วก็หมดหน้าที่ แต่หน้าที่ของคุณสันสนีต้องจัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อย เพราะถ้าหากไม่เรียบร้อยดิฉันก็ไม่มา เพราะฉะนั้นเธอเหนื่อยมาก ทีนี้ทำทำไม ถ้าไปถามคุณสันสนีทำทำไม ก็ทำเพื่อพระธรรม อย่างคำขวัญของเสถียรธรรมสถานเนี่ยก็มีบอกว่า มีเงินเนี่ยก็หมายความว่ามีกินเก็บใช้แต่พอประมาณ ที่เหลือเผื่อแผ่แก่เพื่อนมนุษย์ เพราะฉะนั้นก็ทำงานมา มีเงินที่อยู่เป็นกองทุน กองทุนเสถียรธรรม ซึ่งเจ้าของทุนนี้ คือคุณเสถียรเสถียรสุด เป็นประธาน ของกองทุน และคุณสันสนีก็เป็นผู้อำนวยการกองทุนนี้ ก็ตั้งใจจะใช้กองทุนนี้เพื่อประโยชน์ ในการเผยแผ่พระธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ เรียกว่าทุกรูปแบบเท่าที่สามารถจะทำได้ แล้วก็กองทุนนี้ก็มีอยู่โดยไม่เดือดร้อน คือหมายความว่าจะมีมาเรื่อยๆ โดยไม่จำเป็นต้องรบกวนท่านผู้ใด ให้ต้อง บริจาคหรือว่าต้องช่วยเหลือในประการใดๆทั้งนั้น เพราะปรารถนาแต่ว่าเมื่อท่านผู้ใดมาต้องการรับฟังธรรมเข้ารับการอบรมธรรม ก็ขอได้โปรดรับไปให้เต็มที่ ถ้าผู้ที่มาเข้ารับการอบรมรับเต็มที่ แล้วก็นำไปปฏิบัติ นั่นแหละคือผลที่กลับมาถึงผู้จัดแล้ว คุณสันสนีก็ได้รับผล จากการลงทุนลงแรงด้วยความเหน็ดเหนื่อยทั้งกายทั้งใจเต็มที่ นั่นคือความชื่นใจ ที่มันมีค่ามากซะยิ่งกว่าตัวเงิน เช่นเดียวกันกับดิฉัน แต่ดิฉันเดี๋ยวนี้ไม่หวังแล้ว ไม่หวังอะไรจากผู้เข้ารับการอบรม เพราะว่ามีประสบการณ์มามาก เพียงแต่ว่า ดิฉันจะบอกอะไรได้พูดอะไรได้ ดิฉันก็พูดเต็มที่ และดิฉันก็พูดไม่ ไม่อ้อมค้อมแต่พูดตรงไปตรงมา นี่ก็ได้เรียนรู้จากทั้งหลวงพ่อและจากท่านอาจารย์สวนโมก ว่าการที่จะพูดเรื่องธรรมะไม่ต้องอ้อมค้อม ถ้ายังอยู่ในโลกก็ต้องใช้ศิลปะมาก เพราะกลัวเขาจะว่าไม่ดี กลัวเขาจะไม่ชอบ ต้องพูดจาอ้อมค้อมใช้ศิลปะวนเวียนจนบางทีเหมือนกับประจบเขา โดยไม่ได้ตั้งใจ แต่เดี๋ยวนี้เห็นไม่จำเป็น เพราะเรามาพูดกันถึงเรื่องธรรมะเพื่อขัดเกลาสิ่งที่ มันเป็นปัญหาอยู่ข้างใน พูดกันไปตรงมามันเข้าใจง่าย ทำให้สามารถที่จะแก้ไขขัดเกลาได้ง่าย ฉะนั้นดิฉันจึงพูดอย่างไม่เอาใจใคร ถ้าหากว่าใครฟังได้ คนนั้นก็ได้ประโยชน์เองคุณสันสนีและทั้งตัวดิฉันไม่ได้หวังหรือปรารถนาสิ่งใดจากท่านผู้เข้าอบรมเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าธรรมทานนั้นเป็นทานอันสูงสุด เราอย่างดิฉันเนี่ยหรือ คุณดังฤดีจะทำได้ก็เพียงแค่ธรรมทานเพราะเราไม่ใช่คนมีสตังค์แต่คุณสันสนีทำได้ทั้งธรรมทานและก็วัตถุทานทั้งสองอย่าง แต่ว่าสิ่งที่เธอต้องการก็คือธรรมทานเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ปรารถนาที่จะรบกวนท่านผู้ใดเลยสักนิดเดียวนะคะโปรดอย่ารู้สึกอย่างโน้นอย่างนี้อะไรเลยสิ่งที่จะขอถ้าอยากจะขอก็คือขอจงตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ในสามวันเนี่ยอยู่กับตัวเองให้ได้ ศึกษาตัวเองคือศึกษาข้างในให้รู้จักใจของเราเองให้ได้ แล้วจนกระทั่งเห็นว่าปัญหายังมีอยู่คำถามยังมีอยู่เขียนได้ในวันที่สิบ และจะตอบให้เกลี้ยงเลยในวันที่สิบเอ็ด ไม่ให้เหลือจะตอบให้หมดในวันที่สิบเอ็ดฉะนั้นอะไรที่มีอยู่ก็เขียนได้แต่ก็บอกได้อย่างหนึ่งนะคะว่าถ้าหากว่า คำถามเกิดขึ้นปฏิบัติทันที เอาปฏิบัติเข้าไปข้างในจะได้คำตอบดิฉันได้คำตอบจากการปฏิบัติเองเนี่ยนะคะมากกว่าถาม แล้วก็อันนี้ดิฉันได้บทเรียนจากท่านอาจารย์สวนโมกเนี่ย ครั้งแรกคือวันแรกๆที่ดิฉันไปถึงเนี่ย ท่านก็ ท่านก็เมตตาเพราะท่านก็รู้ว่าตั้งใจมาเพื่อจะมาปฏิบัติท่านก็ให้โอกาส วันแรกที่ไปหาท่าน ก็มีบัญชีรายชื่อหนังสือ ที่เราตั้งใจว่าเราจะจะเก็บไว้แล้วก็อ่านเพื่อเป็นหนังสือปฏิบัติธรรม ก็มีรายชื่อหนังสือไปหลายเล่มสิบกว่าเล่มแล้วก็มั้งเป็นหนังสือของท่านอาจารย์บ้างเป็นหนังสือของท่านอาจารย์องค์อื่นบ้างของหลวงพ่อบ้าง ไปถึงก็ทำอย่างคนเป็นครูอย่างคนฉลาดเต็มที่ท่านอาจารย์เจ้าคะมีหนังสืออย่างนี้มา ถ้าอาจารย์คิดว่าควรจะต้องอ่านเล่มไหนก่อน ถึงจะได้รู้ธรรมะตามลำดับแล้วก็ปฏิบัติธรรมะอย่างได้ผล คำตอบของท่านอาจารย์ว่าไงทราบไหมคะ ใครๆก็บอกท่านว่าท่านน่ะเป็น นักปริยัติ ท่านเป็นนักวิชาการ แต่แท้ที่จริงคำตอบของท่านอาจารย์ก็คือหยุดอ่าน หยุดอ่านสักทีอ่านมามากแล้ว ต่อไปนี้อ่านใจตัวเองสักทีนี่คือคำตอบของท่าน เพราะฉะนั้นนี่เป็นเครื่องแสดงว่าท่านอาจารย์สวนโมกเป็นทั้งนักปฏิบัติแล้วก็ท่านท่านมีปริยัติ เพราะท่านเห็นปริยัติก็สำคัญและท่านเป็นนักปฏิบัติ ด้วย ปฏิบัติมาอย่างมากท่านจึงได้เอาการปฏิบัติของท่านเนี่ยมาสอน และไอ้ที่จะไปเตรียมไปเงียบ พอท่านบอกอ่านอ่านใจตัวเองสักทีเราก็ต้องตั้งหน้าอ่านใจทั้งที่ยังไม่รู้ว่าใจมันอยู่ที่ตรงไหนแน่ก็ต้องตั้งหน้าอ่านไป แล้วก็ยังไม่หยุดนะยังมีคำถาม ถามท่านอีกถามไอ้โน่นถามไอ้นี่ ผลที่สุดท่านก็ถามว่าคุณอยากรู้ไปทำไม ไอ้สิ่งที่คุณถามเนี่ยคุณอยากรู้ไปทำไม เอเราอยากรู้ไปทำไมตอบไม่ได้ เพราะมันถามไปอย่างนั้นเองอ่ะถามประสาคนอวดฉลาด อยากจะแสดงว่าเราเป็นคนฉลาดเราจึงมีคำถามอย่างโน้นอย่างนี้เพราะท่านถามว่าคุณอยากรู้ไปทำไม ก็เลยหยุด ไม่รู้จะถามอะไรหมดคำพูดกลับได้ แล้วก็เลยมาเริ่มปฏิบัติของเราต่อไป แต่เมื่อมีคำถามเมื่อไหร่นะฮะก็ไปถามไปเรียนถามท่านได้ท่านก็พร้อมที่จะตอบให้ ท่านก็ชี้แจงแจ่มแจ้งนี่เป็นวิธีสอนวิธีอบรมของท่านอาจารย์สวนโมกข์ แต่ดิฉันก็มีพื้นมาจากหลวงพ่อ ท่านอาจารย์ชาที่ไปเป็นลูกศิษย์ของท่านทีแรกก็เรียกว่ารู้สึกบอกตัวเองว่าก็เป็นคนโชคดีในหนทางนี้ที่ออกมาแล้วก็ไม่ได้หลงทางได้มาพบครูบาอาจารย์ที่สอนในหนทางที่ถูกต้อง เราก็ปฏิบัติต่อไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำทำทำไม ก็เพื่อ แสดงความกตัญญูกตเวทีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมครู แล้วก็กตัญญูกตเวทีต่อครูอาจารย์ ที่ท่านได้สอนอบรมมาเท่านั้นเอง ก็เอามาแบ่งปันเรามีอะไรเราก็แบ่งปันเพื่อประโยชน์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้ประสงค์อย่างอื่น ไม่ได้ประสงค์ให้คนบวชแต่ประสงค์ว่าอยู่บ้านยังไงถึงจะไม่ทุกข์ทำงานยังไงถึงจะสนุกท่านประสงค์แค่นั้น ฉะนั้นเมื่อเรามีเราก็แบ่งปันเจือจานกันเท่านั้นเอง